เอานั่งสมาธินั่งสมาธิ
หนึ่งสองสามนับตา
นั่งสมาธิ
หนึ่ง สอง สาม สี่นับไหมล่ะห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10สาธุ
สาธุโอ้
สาธุโอ้เหงื่อแตกเลย
โอ้อยู่สมาธิเขาสั้นแตกเลย
เหงื่อแตกเลย
ไป ไปลง
เอาทีแล้ว
ไปแล้ว
นี่มานี่
เด็กวัดของแท้
เอาสาธุสาธุกราบปู
สาธุก้มลงกราบ
กราบปูกราบปูกัน
กราบปูก้ม
กราบกราบอีกกราบ
โอ้
กราบสามเทื่อแม่กราบ
เก่งเด้อ
กราบ กราบ
สาธุบัดนี้นะ
สาธุ
สาธุ
อาจารย์สิเมื่อแล้วบัดนี้
ไปเลาะไปเลาะซี่นะ
ครับ
ครับ
สวัสดีจ้า
ไปครับผม
อาจารย์กลับแล้ว
อาจารย์มากินนิมนต์นะครับ
มากิจนิมนต์อยู่วัดภูทอกเนาะ
วัดหลวงปู่จวนนะครับ เลยแวะมาหากันยัง
เอาสิไปน้ำเพิ่นบ่
แล้วมาส่งปู
สิไปน้ำเพิ่นบ่
เราจะไปบ่กระเป๋าบ่
บ่ว่าแม่นลืมกระเป๋า
โอ้เรื่องกระเป๋าบ่อันนี้กระเป๋าเอาไว้นี้อันนี้เอาไว้ให้หลาน
กูเอาไว้ให้
เดี๋ยวไปเลยนะ
ที่อยู่นี้ที่มาม่าก็ได้ที่อ่ะ
ฮ้อน
ฮะเอาบ่ ไปบ่นี่ไปกับพระอาจารย์บ่ เออพ่อบ่ได้ไปพ่อไปส่งพ่อไปส่ง
สาธุแล้ว
สาธุจ้ะสาธุ สาธุ ครับ
บ๊ายบาย เป็นอะไรบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
สาธุสาธุ สาธุ
สาธุ ล่ะ
เอาถือนี่ ถือ
ใช้บักลาได้อย่างนี้ ฮะ
จะได้ยาดม
ได้ยาดม
ได้มี
ยาดมเป็นแบบ
ไปทะเลมานี่
ได้ขนม แต่ไงได้กินขนม
นอนก้นบาท
ขนมก้นบาท
กินขนมก้นบาทบ่
พระจันทร์มายามใดมาแวะทางนี้เอามาให้ขันใหญ่ตลอดเลย
อาจารย์มากินนิมนต์วัดปู่จวนผู้ทองนะครับ เลยมาแวะ หาใครไง ไป ตั้งห้างไม่เห็นแรกป่ะ
โอ้ได้กระเป๋าคักแท้วะ
เล็บเปิดอุ้ย
เสียไปเที่ยวทะเลบ่ลูกบ่
แนวรัดของ
เดี๋ยวพี่เสียไปเที่ยวทะเลบ่
เอาที่มาเปิดเบิ่งมาเปิดเบิ่งว่า
หืม โอ้ยกำลังตื่นเต้นเลยนะ มันคืออย่างว่า
อุ้ย
อุ้ย
นมไผว่า
ขนมไผ นมไผว่า
ติดไว้
ข้างนอกลมคักพี่น้อง
ติดไว้
คนน่ะ ลมพัดลมฮ้อน แดดแหง40 กว่าองศา อยู่โคกน้องนา
ของไพ่น่ะ อ่า
ใช้แม่เบิ่งดูกินยังอะนะ กะทีครับ
หอมอ่ะ
ไปนอนเวรบ่ ฮึ ใส่หันมาเบิ่งกันนะอีหยังอันให้แม่เบิ่งดู
แม่จุก
เอาให้แม่เบิ่งดู ไปนอนในเอปะเฮาปะ นอนในเอจังตื่นมาจังเล่นน้ำปะ มาแล้ว ลุยต่อมานี่เฮ็ดเองผู้เดียวเพิ่นคือเก่าพุ่นน่ะ แดดยามบ่ายเด้นี่พี่น้อง ผู้เดียวอยู่งอมๆอยู่พุ่นถึงหลังคาพุ่น คุมเอาเหล็กเข้า ดันเหล็กเข้าข้างใน บ่มีผู้ใดมาจับมาบายซอยเฮ็ดผู้เดียว แดดฮ้อนแน่ ลงมาเซากันเด้อ ฮ้อน แดดยามบ่ายเด้นี่ มือแรงจังเฮ็ดลงมาก่อน แดด40 กว่าองศาเด้นี่พี่น้องพุ่นน่ะ แดดเปรียงๆเลย เบิ่งต้นไม้กันจนแห้งจนเหี่ยวเบิด ยิงตัวยัง ฮะ มันไปยัง เอาปืนนี้ยังพัดไปหักซ้ำ เอาใส่เอาใส่
ไม่
บ่มีแล้ว <laughs> บ่มีแล้วแล้วลูกมันเหี่ยบ่แล้วเบิ่งใส่ทางนี้ เข้าบ่นี่ งับเข้าโอเค ไปย่าง โอ้ยไปยิงนกครับปะกะลุง ไปมาทางนี้มาทางนี้ ไปเบิ่งดูมีนกบ่ ไปเบิ่งในต้นจานเอาดูมีนกบ่นะ ขาใหญ่พาย่างชมต้นไม้ยามมื้อแลง ของน้องนา โอ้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  พ่อใหญ่อันนี้ยิงตัวยังล่ะฮะ พ่อใหญ่อาทีน้อยนี่นะ ฮะ น้ำบ่เฮ็ดน้ำกระพริบ พาพี่น้องมาย่าง เล่นเกาะกลางพาเอาที่มาย่างกัน ฮะ
แบบไร
อหย่างก็
มา
โอเคโอเค
น้ำ
พาเอานี่ทีมาย่างเล่นยามมือแรงอยู่โฮมไม้ โฮมต้นจานตอนนี้ตะเวน ใกล้สิลงแล้ว ตอนนี้พลก็คือเก่าเฮ็ดคงราคาผู้เดียวคือเก่า พู้นนะดึงเล็กจับเล็กผู้เดียว แดดฮ้อน ช่วงบ่ายก็เฮ็ดฮ้อนคัก ไปมาพี่แล้ว ต้นจานเฮาแมงกินุนกินเบิดแล้วพี่น้อง พู้นนะ อันยอดไดอ่อนๆนี่มันคือมักคักแท้ พู้น ยอดเหียเบิด แมงกินุนน้อยๆแดงๆนะ พาป้ากับลุงมาก้านแมงกินุนเด้อ โอเคปะ ไปมาพี่ ไงใส่ไง
ดู
โอ้
มิน
ยัง โอ้นกบิน พู้นนะ เห็นนกบินอยู่พุ่นโอ้นกบิน
เก่งมาก
โอ้นกบินว่าซั่น ฮันแล้วว่าอยู่กับลุงทองไหล ลุงทองพาไปยิงแต่นกบ่ ฮะ อันนี้คือ ต้นมะพร้าวพายุพัดพี่น้องพุ่นนะ เหลือแต่ยอดทางปลายหักทางขึ้น หักบัดต้นไม้เฮากะ ต้นมะพร้าว ว่างหันกำลังเขียวกำลังงาม ตอนนี้หักเบิดแล้ว ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยได้เดือนหนึงเต็มๆแล้วแต่ไปอยู่ประเทศลาว แล้วเราก็ซื้อปุ๋ยมาใส่ เดี๋ยวพาลูกไปเที่ยวก่อน ไปเที่ยวกลับมาแต่ทะเลพุ่นละเฮ็ดอันโครงหลังคาแล้ว พาลูกไปเที่ยว กลับมาแต่ทะเลแล้วก็สิใส่อัน ปุ๋ยต้นไม้บัดนี้ ต้นจานพุ่นนะ กำลังได้โหมบรรยากาศยามแลง บรรยากาศดีคักตกแรงมานี่ ขายของขายหยังได้สำบายเลยได้นี่
น้อย แตงโมน้อย
ใส่
นี่
นี่ โอ้ยแตงโมน้อย ใส่แตงโมน้อย แม่นบ่ ใส่นกมาไปนกมาไป นกมาแล้วนกมาแล้ว เล่งปืนแม่ ป้าใหญ่มาสิเป็นตำรวจหรือทหารนี่ ฮะ คุณน่ะ มีการเน็บปืนนี่ ที่เอาเฮ็ดซอยน้องแม่ น้องสิเน็บปืนคุณน่ะ เป็นทหารหรือเป็นตำรวจเนาะ พุ้นน่ะ เฮ็ดมืออีก โอ้ย อะไรเอ้ย เฮ็ดอะไรก็
เฮ็ดอะไร เฮ็ดไหมดู
เอาปืนก็ต้องโชว์ข้างนอก โอเค เฮ็ดอะไร เฮ็ดมืออะไร
เฮ็ดมือจังซี่
ออกไอ้น้องเฮ็ดเองเบิ่งเด้อนะ ไรยังสาครับ พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย หัวได้อะไร เอาปืนเหน็บอัน เอาปืนกัดมือเจ้าของ
นี่ เอาปืนเหน็บไว้นี่เลย เฮ็ดจังซี่
บ่ เอาปืนเหน็บอัน
ที่ตึงมือ
หัวกางเกงแล้วเอามือขึ้น
อันนี้เก็บไว้
ไปเฮียนมาแต่ไส หึ
เก็บไว้
โอ้ บ่เล่น บ่เล่น มันสิคันลูก มันคันเด้อ เบิ่งดูหมา ยิงหมาแม่ หมาไปมานอนเนี่ยเด้ เด้ หมาเขาเจ้ามาพุ้นนะ เห็นบ่ นอนอยู่พุ้นนะ เด้ ไปเบิ่งดูหมาเพิ่งสิไปหยัง ไปเบิ่งดู เอาทิ่มมาในมือน่ะ มันสิคันก็ เฮ้ ว่าซั่น ไหลมา เด้ ย่างไปเบิ่งดู
มาไผ
หมาไผ ไหลน่ะ ไหลมาน่ะ
เฮ้
เฮ้ นั่น เฮ้ ว่าซั่น
เอาปืนเหน็บอีกนะ มึง อ้าว บัดนี้เฮ็ดจังได๋ บัดนี้เฮ็ดจังได๋
พุ้นน่ะ ท้าตำรวจท้าทหารตอนนี้ยกมือขึ้นนี่ฮะ น้ำเฮาเขียวดีขนาดเลย
มาเด้อ ตกน้ำตาย
น้ำมันโซลาร์เซลล์เติมอยู่ตลอด เวลามันล้นลงมาจากแท็งปูน ล้นลงมาจากแท็งทางเทิงสองแท็ง แล้วก็แท็งปูนตัวนี้ มันเก็บเต็มแล้วมันก็สิไหลลงมา นี่ท่อน้ำล้น มันก็สิไหลลงมาใส่สระ เติมอยู่ตลอด ตอนนี้แดดอ่อนแล้วมันก็เริ่มเบิดแล้ว แสงเริ่มเบิดแล้วมันก็บ่มีน้ำ
นี่แม่กำลังเฮ็ดอันนี้ช่วยพ่อ ขึ้นมานะ ที่จะยิงปืนว่า
ไปวะ
ยืนขึ้นไหม
เฮ้ สวัสดีครับ
นี่ที่เบิ่งแม่ปิ่นดูนะ
สู้ๆ ทำยังไงสู้ๆ เฮ็ดอะไร ยกนิ้วสู้ๆ น่ะ ใส่เฮ็ดให้ป้ากับลุงเบิ่งพร้อม สู้ๆ เฮ็ดนิ้วกับ
บ่แม่น สู้ๆ เฮ็ดจังซี่ บ่แม่น แบมือ เอ้ย พาเฮ็ด กำสามนิ้วนี้ลงก็จะเป็นสู้
เอาเหล็กขึ้นซอยพอนี้ เฮ็ดผู้เดียว เอาเหล็กขึ้น เอาที่ เฮ็ดอะไรสู้ๆ ให้กำลังใจ เฮ็ดอะไร สู้ๆ เฮ็ดนิ้วได้เลย
สู้ๆ เฮ็ดจังซี่
สู้ๆ สู้ๆ ครับผม
แอปเปิ้ล
<laughs> ยืนให้กำลังใจวันนี้บ่ เอามาฝากช่องหน่อย ใครจะฝากช่องนะ อย่าลืม
อย่าลืม
กดติดตาม
กดติดตาม
ช่องแม่ปิ่น
ช่องแม่ปิ่น ช่องแม่ปิ่น
น้อง TL LT ด้วยนะครับ อันดา เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
LT สวัสดีครับก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดี
บ๊ายบาย